เจ้าหน้าที่เมืองคงเซโดนกวาดพบและทำลายสินค้าหมดอายุมูลค่ากว่า40กว่าล้านกีบสารวันวันที่5สิงหา2 0 2 5เจ้าหน้าที่เมืองคงเซโดนแขวงสารวันได้ดำเนินการกวดกา่าและยึดสินค้าหมดอายุเป็นจำนวนหลวงหลายซึ่งมีมูลค่ารวมกว่า40กว่าล้านกีบและได้ทำลายถิมแล้วในท้ายอาทิตย์ที่ผ่านมา หน่วยงานอาหารและหยาของหองการสาธารนณนสุขเมืองคงเซโดนรวมกับคณะกรรมการกวดกาสินค้าหมดอายุและสินค้าเกิดห้ามคันเมืองได้ลงกวดกาอย่างเข็มงวดตามห้านขายยกขายหย่อยและตลาดต่างๆภายในตัวเมืองการกวดการครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อกวดสอบสินค้าที่หมดอายุสินค้านอกระบบและสินค้าต้องห้าม เพื่อหับประกันความปลอดภัยของผู้บริโภคอีกด้วยผลการกวดกาจากจำนวนทั้งหมด36ห้านเจ้าหน้าที่พบสินค้ามดอายุใน21ห้านสินค้าที่ถือก,กวดพบมี5หลายการหลักซึ่งมีมูลค่ารวมทั้งหมด40ล้าน1 7 2 0 0 0กีบภายหลังที่หยุดสินค้าดังกล่าวแล้วเจ้าหน้าที่ได้นำไปทำลายถิ่มอย่างถืกต้องตามขั้นตอน การกวดกาและยึดสินค้าหมดอายุในครั้งนี้ถือเป็นการเตือนให้พ่อค้าแม่ขายเอาใจใส่กวดกาคุณภาพและวันหมดอายุของสินค้าให้ดีกว่าเก่าพร้อมเดียวกันนี้ยังเป็นการปกป้องสุขภาพของประชาชนและสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคอีกด้วย